ดูซิว่ามังสุมาพ่ออีกสองคนนี้ทำไงครับ โอ้โห ตกใจครับ
นี่เรามาเรามาเมืองใดกันเล่าเนี่ย ไม่รู้เลย
ณเบื้อง
เพราะว่าเรามันจน
มาจนอะไรของเจ้า
ก็เห็นได้ยินว่าคู่นี้แล้วก็เดินออกมาเลย
ณเบื้องหน้าแห่งนี้
นี่ครับเพลงลูกหมีมาแล้วครับเฉลิมชัย
หมีหลักไม่ดีเลย
ณเบื้องหน้าท่าน เป็นแผ่นดินของข้าเอง เราปกครองเมืองนี้เป็นทศพิธราชธรรม ในนามของข้าพเจ้า องค์จอมกษัตริย์กฤษดา ณที่แห่งนี้ ก็คือ หาดเจ้าสำราญ
จากเจ้าหันษามากเลย
เราเป็นองค์จอมกษัตริย์ที่ใหญ่โต และนี่เพื่อนของข้าเอง
มีชื่อว่าอะไร
เขาสนิทกับข้ามาตลอด 20 ปีเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกัน
เพื่อนเจ้าชื่ออะไร
มึงชื่ออะไร
อ้าว แล้วมึงบอกกูว่ากูสนิทกับมึง20 ปี
เรียกแต่เพื่อนรักอย่างเดียว
เรียกแต่เพื่อนรัก
ใช่
เราเองมีนามว่าองค์ราชบุตรอัง
อังสุมาลิน
อังกอร์
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังกอร์ มึงเล่นอะไร
เสมือนท้องฟ้าสว่างไสวอันตรายไปทุกที่
อังกอร์มึงสนุกมากไหมเนี่ย
พิภพมัจจุราชไปถึงคาดกับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีใครทำดีให้ไปสวรรค์ทำชั่วยมบาลว่าไง
อ้วก ก็มึงส่งมากูต้องเล่นดิที่หาย ไปไง
ยมบาล
อ้วก หายแล้ว
ยมบาล
กลับไปแล้ว
ไม่เล่นเลย
แยกย้ายกันไปได้แล้ว
ไปไหนล่ะ
ไปนั่งข้างล่าง
โอ้โห
เวลาเขาจะมาเดินไม่ตั้งใจเลยขึ้นมาก็ช่วยอะไรก็ไม่ได้สักทีเลย
แล้วบอกคนนั้นใจอะไรขึ้นมาแล้วพระเจ้าจอมบอกว่าจะมากำลังจะช่วยแก้ไข
คนดูเขาฟังมึงรู้เรื่องกันนะฮะ ไอ้ต้องกออีกเที่ยวไหมเนี่ย
อะไรนะ
ต้องกออีกเที่ยวไหม
อ๋อ
มึงเป็นไรฮะ นั่งเหมือนชาวบ้านชาวช่องไม่ได้นะเดี๋ยวถีบตกเวทีเลยหมี
เขาคิดว่าเขานั่งอยู่ชายหาดใช่ไหมเนี่ย
ใจหาดอะไร
เจ้าสำราญ
นี่ตกให้เอาหมดเลย
นี่ ช่วยได้แน่หรือเปล่า
บอกมา
ก็วันนี้ ข้าพเจ้ามังสุมาน่ะ ไปเดินเล่นในสวน แล้วไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งสวยถูกใจกับมังสุมา คุยกันไปคุยกันมา พอผู้หญิงคนนั้นรู้ว่าเราชอบมังสุมา ผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งหนีเราไปเลยอะแปลกหรือเปล่าเจ้ามังสุมาน่ะก็เลยวิ่งตามไป
แปลกมากพระเจ้าค่ะ
พระองค์อยู่ทางนี้
เป็นทีมกู
แต่พอใกล้จะถึงผู้หญิงคนนั้นแล้วกลับมีชายแก่คนหนึ่งมาขวางทางเอาไว้ชายแก่คนนั้นไปด่าเรามังสุมา เรามังสุมา เลยตบหน้าเข้าไปสองครั้งแต่ครั้งสุดท้ายคงจะเจ็บเลยกระโดดจะเอาไม้น่ะมาตีเรามังสุมาแต่พอเอิญดาบที่มือเรามังสุมาไปเสียบอกชายแก่คนนั้นตายเลยว่า
อ้าวแล้วชายแก่คนนั้นใครล่ะพี่
พ่อปู่มินทรา
ฮะ
พ่อปู่มินทา
พ่อปู่มินทาตายแล้ว
พ่อปู่มินทาสิ้นบุญแล้วหรือ
ใครก็ได้หยิบก็ได้ช่วงมาหยิบไอ้นี่ไปทิ้งทีเถอะแม่ ทั้งรำคาญซะแล้ว
พ่อปู่มินทราสิ้นบุญแล้วหรือ มาหาที่ไปได้ด้วยใช่ไหม
หมีแบบดีๆเดี๋ยวไข่หมีจะออก ตายนานแล้ว
เพิ่งตาย
เพิ่งตายเพิ่งตายหรือพ่อปู่มินทาตาย
พ่อปู่มินทาเขาเพิ่งสิ้นใจตาย
พ่อปู่มินทรา เพิ่งตาย
เพิ่งตายหรือพ่อปู่มินทาตายล่ะ
เพิ่งตาย
ตายนานยัง
เพิ่งตาย
เพิ่งตายหรือพ่อปู่มินทาตาย
เฮ้ยจะเอาอย่างไงนะฮะ อยากตายไหมก็บอกว่าพ่อมินทราเพิ่งสิ้นใจเมื่อครู่นี้เอง
ก็เพิ่งตาย
เออ
ตายก่อนหวยออกถูกกันบานเลย
ข้างบนออกอะไร
501
อะไรทะเบียนรถพ่อปู่มินทา
ข้างล่าง29
29นี้อายุพ่อปู่มินทา
พ่อปู่เด็กมาเราเมืองสุมา
อ้าวเรียกพ่อปู่เลย
ยังละอ่อนอยู่เลยพ่อปู่
อะไรเนี่ยหวยมาเกี่ยวอะไรเนี่ย ตลกมากเลยใช่ไหม
เอา
เรายังไม่จบเลยเอาเรื่องหวยมาเกี่ยวอีกแล้ว
ก็พระองค์
แล้วจะช่วยเราเมืองสุมาได้หรือเปล่า
ก็จะช่วยได้ที่พระเจ้าค่ะ
ถ้างั้นฟังต่อไปเลย
ฟังเลย
นี่มึงยังไม่ไปเหรอฮะหมี
ก็พอพ่อปู่ตายแล้ว ผู้หญิงคนนั้นน่ะก็สาปแช่งเราเมืองสุมาใช่ไหม
ไม่ใช่
และที่สำคัญแกรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะคือใคร
เป็นใครอ่ะ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะคือพี่ราวัน พี่ราวันก็ไม่รักเราเมืองสุมาต่อไป เราเมืองสุมาก็เสียใจ
เอาพวกไม่ต้องร้องนะเดี๋ยวมองฉันหายใหม่พี่เอาผู้หญิง
หาให้ใหม่หาให้ใหม่
เอาแบบไหนบอกไปเลยจะเอาดำๆ
เย็น
ไม่ต้องมายุ่งเลย
เขา
เงียบไปเลย
หมีงอนนะ
มาช่วยมาฉาแกฟังให้ดีนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าหากว่าเราเมืองสุมา ไม่ได้พบหน้าที่ราวัน เราเมืองสุมา จะไม่ออกมาหากลางมือตลอดไป
พวกทำไมอย่างนั้นล่ะ
แกสองตัวอย่าไม้นะข้าพเจ้าเห็นหน้าอีก เรามังสุมา จะไปเดินเล่นหาดเจ้าสำราญ
รอด้วย มีคนหนึ่งช่วยได้ ไอ้บางช่อ
เรา